สวัสดีค่ะ ช่องจ๊ะจ๋าที่ผ่านนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าจะพามาดูนะคะ การผสมเทียมวัว ท่ายากค่ะ ท่ายากยังไงคะ คือน้องไม่ยอมยืนนะคะ <laughs> ถูกเชือกแล้วน้องก็นอนอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้หมอตุ้มกำลังทำการล้วงขี้ออกมานะคะ เพื่อจะผสมเทียมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มวัวของยายติ๋วนะคะ
เฮ็ดอันนั้นเนาะ เฮ็ดลอกแล้วก็สาวเลย
เนี่ยคนที่ยืนจับเชือกอยู่นะคะจับหางวัวอยู่อะคือยายติ๋วนะคะ
เอาแบ่งซ้ายไป เทออกมาเทมาใส่ เทมาใส่ เอาซองเอาลอกสาวขึ้นเลยโยงขึ้นเลยมันยืน
ดูจากการล้วงตูดแล้วนะคะ น่าจะยากพอสมควรนะคะ นี่หมอตุ้มกำลังจะสอดน้ำเชื้อเข้าไปแล้วนะคะ ดูปฏิกิริยาของน้องจะเป็นยังไงบ้าง เอา
ไม่ชอบท่ายาก <laughs> เจอก็ตัดจัดท่ายากให้
ระหว่างที่รอนะคะ เราก็นั่งสังเกตการไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่เลยหรอกค่ะ ถ้าวัวลุกขึ้นมาเดี๋ยวมันจะอาละวาดเอา เราก็นั่งสังเกตการอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ให้กำลังใจหมอตุ้มกันค่ะ ใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องนอน
ขนหยองก่อนแท้
โอ้ยจ๊ะจ๋าหายใจไม่ทั่วท้องนะคะ กลัววัวมันลุกขึ้น
ไปเบิ่งอยู่บ้านกันนี่ลูกหัวไปเงิน
มันชอบดิ้นนะคะวัวตัวนี้
เงา
ให้กำลังใจหมอตุ้มกันค่ะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆตามเคยค่ะ น่าจะได้ที่แล้วนะคะ ดูแล้ว อ้าว สอดน้ำเชื้อเข้าไปแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องจ๊ะจ๋าที่พาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ